โอเค เริ่มเลยนะ ก็ <laughs> ตอนนี้เรากลับมาอยู่ในช่องเพชรลาโลกอีกแล้ว หลังจากผ่านไปกี่ปีรู้ไหม อันเนี้ยเพชรลาโลกช่องป.5 3 ปีทุกคนที่กลับมาในช่องเพชรลาโลกได้อะ ตอนนี้คือเรากลับมาในช่องเพชรลาโลกแล้วนะทุกคน ใครที่คิดถึงเราก็คือแบบเฮ้ยเพชรลาโลกมันหายไปไหนวะ ตอนนี้ เรากลับมาแล้วจากตอนนั้นที่อยู่ป.4 ป.5 ตอนนี้ม.1 แล้วจ้า เรากลับมาในช่องเพชรลาโลกอีกครั้งหนึ่งครบรอบ3 ปี ตั้งแต่ป.5 ตอนนี้ม.1 คือเป็นอะไรที่อัศจรรย์ใจมากอะคือตอนเนี้ยคือตื่นเต้นมากที่เราสามารถกลับเข้ามาในช่องเพชรลาโลกได้ แต่มันก็ต้องแลกกับหลายๆอย่างที่หายไปเนาะพวกข้อมูลอะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกดีใจนะที่เราได้กลับมาในช่องเพชรลาโลก เพราะว่าเป็นช่องแรกและช่องสุดท้ายที่เราทำช่อง YouTube ก่อนที่เราจะเปลี่ยนโทรศัพท์จาก iPhone ไปเป็น Android ก็คือทุกคนต้องเข้าใจว่า เพชรลาโลกเนี่ยมันอยู่ใน iPhone 6 เครื่องเก่าของเรา แล้วทีนี้ iPhone 6 มันพัง ก็เลยเปลี่ยนไปใช้ Android ทีนี้ Android เนี่ยก็ เปลี่ยนไปเป็น iPhone 13 Pro อีกรอบอีก แล้วอยู่ดีๆไอ้บัญชีเนี้ยไอ้บัญชีเพชรลาโลกมันก็ขึ้นมา มันเป็นอะไรที่แบบว้าวมาก ก็คือถ้าใครสงสัยว่าหายไปไหนก็คือบอกเลยว่า3 ปีเนี้ย story เยอะมาก ก็คือหายไปเพราะนี้แหละ อันนี้คือเรากลับมาม.1 แล้ว คือตื่นเต้นกับพัฒนาการของตัวเองมากเลยนะ ว่าแบบทำไมตัวเองถึงแบบพัฒนาการได้เยอะขนาดนี้ก็สำหรับใครที่คิดถึงก็ขอบคุณมากนะ ที่คิดถึงเรา บ๊ายบาย